นี่จ้ะผักบุ้ง หนึ่งยูโรหกสิบ กำหนึ่งได้พี่น้องได้บักหลายช่วงหน้าร้อน พาเบิ่งให้อีกเพียมาเบิ่ง พุ่นน่ะ ไปปลูกเฮ็ดหยังพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะนี่หนึ่งยูโร หนึ่งยูโรหกสิบพี่น้องผักเขาขายเป็นกำ ถ้านะอันมีแบบเป็นถุงอยู่แบบเป็นถุงมันจะแพงสองยูโรเกือบสามยูโร สองยูโรสามยูโร แล้วแต่ผัก นี่ เนี่ย เนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เนี่ยหนึ่งยูโรพี่น้องพุ่นน่ะกำบักใหญ่เลยสดๆเลยเด้อพี่น้อง ผักคะน้า นะ ถ้าแม่นนั่นไปซื้อถ้าเป็นซื้อแบบถุงเด้อพี่น้องมีประมาณสามต้นผักคะน้าที่ซื้อที่เขาใส่ถุง เนี่ยประมาณสาม สามอันสี่อันนี่แหละพี่น้องน้อยๆจั่งซี้ล่ะเออ สามสี่ยูโร อันนี้ หนึ่งยูโรพี่น้องเนี่ย หนึ่งยูโรกำบักเอฟเลยบ่แม่นโลกว่าบ่นี่ นี่ พู้นน่ะผักคะน้า ยอดอ่อนๆอัวๆอันนี้ก็ประจำ ผักชีล้อมพี่น้องนี่ผักชีน้ำผักชีล้อมนี่กำละหนึ่งยูโรหกสิบคือกันพี่น้อง ถูกช่วงหน้าร้อน มาเบิ่งอีก นี่ก็ผักกวางตุ้งพี่น้องกำบ่หุ่มเลยนี่ผักกวางตุ้งงามยอดเอเหล่อยู่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะยอดเอเหล่อยู่พี่น้องดอกพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะยอดงาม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 พี่น้อง พู้นน่ะอวบ อวบบ่พี่น้อง อันนี้ก็ใบชะใบงาพี่น้องนี่ มากินมันออกร้อนๆเผ็ดๆนะพี่น้องมันขับไว้ร้อนๆเผ็ดๆไว้ขับถ่ายเนาะพี่น้องอืมร้อนๆเผ็ดๆ นี่ก็ผักชีจีนพี่น้อง ผักชีจีน นี่ โหระพาพี่น้องบักเอฟหนึ่งยูโรหกสิบ เห็นบ่กำใหญ่ๆถ้าไปซื้อแบบถุงก็บ่ถ้าไปซื้อแบบถุงส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่มีประมาณส่ำนี้ล่ะนี่ถุงหนึ่งสามยูโรสี่ยูโรนี่ นี่มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องอันนี้ เพีย แตกต่างบ่พี่น้อง นี่ผักชีลาวพี่น้องปีนี้ผัก ปีนี้ผักกำใหญ่คักพี่น้อง นะ นะผักชีลาว หนึ่งยูโร หกสิบคือกันพี่น้องกำบักใหญ่ปีนี้กำใหญ่ๆ ถ้าไปซื้อถ้าไปซื้อ ถ้าไปซื้อแบบเขาใส่ถุงเด้อพี่น้องแพ็คใส่ถุงก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ต้นแก่พร้อมมีรากพร้อมต้นแก่พร้อม มันหนักอันหนักรากนะพี่น้องมันแพงหนักรากพร้อม แล้วก็ต้นแก่พร้อมอันนี้อวบๆเลยพี่น้องนี่พู้นน่ะกำหนึ่งพี่น้อง หนึ่งยูโรหกสิบ นี่นะ ยอดงาม เนี่ย แต่ผักอันนี้มันบ่สามารถเขาเฮ็ดเป็นกำได้พี่น้อง ผักผักชีใบเลื่อยนี่ผักใบเลื่อยนี่เขาบ่สามารถเฮ็ดเป็นกำได้ อันนี้เขาขายเป็นถุงเด้อพี่น้องสามยูโรกว่านี่ ถ้าเฮ็ดห่อห่อห่อใส่ถุงจั่งซี้สามยูโรกว่าอืมสามยูโรกว่า อันนี้ก็สองยูโรกว่าสองยูโรห้าสิบเก้านี่ลูกมักกิน ซื้อมาให้ลูก มันแก้ว นี่หน่อไม้หน่อไม้ขวดหมดแล้วเลยซื้อหน่อไม้อั่นถุงมา นี่สามยูโรสามสิบเก้าหน่อไม้แบบนี้มักกินพี่น้องเพราะเป็นหยังเวลาเอาไปหมกเอาไปอ่อมไปหยัง มันเข้ากันเข้านั่นนะ มันเป็นหน่อไม้ส้มแล้วเนาะ มันออกส้มหน่อไม้แบบถุงเป็นถุงแบบเป็นไอ้เป็นถุงที่ว่าเป็นอั่นอิหยังก็คือหน่อไม้อั่นบ้านเราแบบหน่อไม้อั่นเป็น เป็นบอกบ่ถูกบ่ทันได้เสี้ยนนะอันนั้นมันเสียเร็วมันเป็นกรดสีเหลืองๆเร็ว แต่นี่มันจะออกส้มแหน่ส้มจืดๆอืมแต่เวลามาแกงมันเข้ากันนะพี่น้องมันเอเล่เข้ากันดี นี่จ้ะพู้นน่ะพู้นน่ะนี่หาเงินเฮ็ดงานหาเงินซื้อแต่ผักกินแต่ดีอยู่มันถูกพี่น้องนี่ มันบ่ได้แพงอืมหมดนี่ก็ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายูโรพี่น้องอืมหน้าร้อนหน้าร้อนก็สิได้กินเอ้ออิ่มเอ้อนะพี่น้องผัก ถ้าหน้าหนาวก็ละหยิบๆหยอมๆเนาะพี่น้องเนาะมันมันมีแต่ผักอืมบ่มีเนื้อบ่ได้ซื้อเนื้อพี่น้องเพราะเนื้อซื้อโรงฆ่าสัตว์นั่นใส่ในตู้เย็นมีอยู่นะก็เลยเน้นแต่ผักพู้นน่ะเพียงบ่ต้องไปปลูกเลยพี่น้อง ปลูกพอเล่นๆบ่ให้ระเบียงมันไอ้เหงา <laughs> แต่มันก็บ่ได้อวบคือเขาดอกจ้ะแค่นี้แหละพี่น้องถูกคักถูกแน่พี่น้อง ปีนี้